คลิกลิงก์ด้านล่างดูสตรีมไปด้วยกัน
โดนไล่จับครับ แล้วลาสตายครับผมชาโดตามไป
สนุกไปด้วยกัน โหลดเลยแอป Nimo TV พร้อมลุ้นกิจกรรมแจกของมากมาย
สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ เจอกับผมตลักซ่าเหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับเกม Cooking Battle นะครับ ซึ่งก็จะเป็นเกมแนวแข่งทำอาหารนะ โดยที่มันจะมีการแบ่งนะครับฝั่งละ2ต่อ2นะครับ เพื่อที่จะไปแข่งทำอาหารกัน โดยที่ฝั่งไหนนะครับที่ทำอาหารได้เร็วที่สุด แล้วก็ได้คะแนนเยอะที่สุดนะครับ ก็จะชนะไปนั่นเองนะครับผม ตัวเกมไม่ได้มีความสลับซับซ้อนอะไรนะครับ แค่ทำอาหารให้เร็วที่สุดแค่นั้นเองจบนะครับผม แล้วก็ ตัวเกมจะมีความคล้ายคลึงกับเกม Overcooked เหมือนกันนะ ใครที่เคยเล่นนะครับ ก็น่าจะรู้นะว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ส่วนใครที่ไม่เคยเล่นก็เดี๋ยวไปเล่นพร้อมๆกันเลยละกันนะครับ เกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับผม เข้ามาตอนแรกมันก็จะมีให้เราฝึกฝนเนาะ สามารถที่จะมาฝึกตรงนี้นะครับ ก็ ฝึกให้หมดแหละดีที่สุดนะครับ จะได้เรียนรู้นะครับ ก็ได้ตังค์ด้วยนะครับที่สำคัญ โอเค ทีนี้เราไปแข่งดีกว่านะครับ ก็กดเข้ามาตรงอันดับตรงนี้เลยครับ ปึ๊บ นี่ เข้ามาเสร็จปุ๊บตรงนี้นะครับ มันก็จะมีตัวบวกตรงนี้เห็นปะมันจะมีให้เราแบบว่ากดชวนเพื่อนได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราแอดเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้วนะครับ ก็ชวนเพื่อนมาแข่งกับเราได้เช่นกันนะครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีภารกิจตรงนี้นะครับให้เรามาทำนะฮะนี่ภารกิจเหล่านี้นะครับเป็นภารกิจที่จะปลดล็อกในส่วนของ Battle Pass นะครับ ซึ่ง Battle Pass เนี่ยนะฮะก็คือไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย เห็นปะ มันจะเป็นแบบว่ามันจะมีแบบฟรีแล้วก็แบบไม่ฟรีด้วยนะครับ ซึ่งแบบไม่ฟรีเนี่ยมันจะได้ของเยอะกว่านะครับ ของดีกว่าประมาณนั้นนะครับผม เนี่ยมันก็จะมี1,788 เพชรนะครับ เติมนะครับเพื่อที่จะได้ของเหล่านี้มานั่นเองนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ ด้านซ้ายของจอตรงนี้เราสามารถมาดูในส่วนของ replay ได้นะ นี่ว่าแข่งอะไรยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ไปดูของคนอื่นได้นะครับที่เขาแข่งประมาณนั้น แล้วก็นี่อันนี้เป็นอันดับนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ มีอันดับของเรากับเพื่อนเราแล้วก็อันดับที่แบบทั้งหมดประมาณนั้นครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแข่งดีกว่านะครับ ก็กดตรงผู้เล่นเดี่ยวเลยปึ๊บ กดเข้าไปจับคู่ทันทีครับผม เอาล่ะ เราอยู่กับใครวะเนี่ย ยงยุทธ ยงยุทธใช่ไหมชื่อยงยุทธน่าจะใช่นะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ ก็คู่แข่งเราเนี่ยน่าจะเป็นบอทนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นบอทนะฮะ ไม่รู้จะชนะหรือเปล่าด้วย ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นหรอกนะครับ นี่เข้ามามันก็จะมาประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค เริ่มต้นครับ นี่ฮะ เราต้องหั่นปลาก่อน โอเค หั่นไป ปึ๊บปึ๊บเพื่อนมาช่วยที โอ้โห <laughs> วิ่งทำอะไรวะน่ะเอ้ย ต้องเอาปลามาต้มครับเอาปลามาต้มก่อนเพราะว่ามันจะมีเห็นป่ะหาเพื่อนไปเลยยงยุทธ ฟึบหั่นครับหั่นหั่นหั่นต่อไปเป็นแครอท หั่นแครอทครับใส่หม้ออย่าบังดิยงยุทธอย่าบัง ยงยุทธยงยุทธโอ้โห ยงยุทธรอเอาใส่จานนะครับ <laughs> โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้คะแนนมาแล้วสวย จัดไปยงยุทธหั่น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  เอ้ยเอาโหทำไมไม่หั่นล่ะครับท่าน ท่านทำไมไม่หั่นเรา โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหั่นเอง เอาเข้าหม้อครับเอาเข้าหม้อ ใช้ skill dash ได้นะครับเพื่อที่จะให้มันวิ่งเร็วขึ้นประมาณนี้ จริงๆไปช่วย เพื่อนหั่นได้นะครับ ยงยุทธยงยุทธ จัดไปยงยุทธ ฟึบเอาปลาเอาปลา แล้วก็เราสามารถที่จะไปป่วนนะครับคู่ต่อสู้ได้ด้วยนะ อันนี้มันไปป่วนไม่ได้นะครับมันจะมีแบบอีกแบบหนึ่งที่แบบสามารถป่วนได้อะ ฟึบฟึบฟึบโอเคเอาไปเลยเอาปลาฟึบ dash ไปฟึบ โอเคหั่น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  เฮ้ยมีช่วยเอาอันนี้สุดยอดยงยุทธเยี่ยม เอาแล้วครับหั่นครับนี่เขาช่วยหั่นนะสุดยอดไปเลย โอ้ยโอ้ยผมเอาเอาไม่ขึ้น จัดไปครับ เฮ้ยยงยุทธนี่เป็นงานว่ะจริงจริงยงยุทธเป็นงานครับ ฟึบโอเคแครอท ฟึบฟึบฟึบหั่นครับหั่นหั่นเหลือเวลาอีก1 นาทีกว่าๆครับผม ยงยุทธมาเอาเลยยงยุทธ ให้ยงยุทธเอาเลยครับ แครอทอีกแล้วแครอทอีกแล้ว คือเวลาเล่นเนี่ย แบ่งหน้าที่กันก็ดีนะช่วยได้เยอะนะครับเวลาแบ่งหน้าที่กันทำ คนนึงหั่นคนนึงแบบรอเอาในหม้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะแบบว่าทำให้มันเร็วขึ้นนะฮะทำไมฝั่งตรงข้ามมันแบบเหมือน <laughs> มันทำอะไรไม่เป็นเลยวะ เว้ยเฮ้ย โอเคยงยุทธจัดไปใส่หม้อสิครับ โอ้เอาเขาทำอะไรเนี่ยอ๋อเขาจะล้างจาน ไม่มีจานใส่นะประมาณนั้น โอ้แครอทอีกแล้ว หั่นแครอท เอาช่วยหั่นไป สวย ปึ๊บ นี่แน่หั่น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  โอเคสุดยอด ใส่หม้อไปเลย เอาละต่อไปแครอทอีก2อันเหลืออีก16วินาทีใกล้แล้วใกล้แล้ว ฟึบฟึบ นี่แน่นี่แน่โอเคสวย จัดการโอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะสุกแล้วไปเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟยงยุทธไปเสิร์ฟ1วินาทีโอ้โหได้คะแนนมาอยู่เหมือนกัน <laughs> สามารถเปิดไมค์ได้นะครับ สามารถคุยกันอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อน นี่ฮะแล้วก็เรียบร้อยครับปรากฏว่าท่านยงยุทธนะชนะได้ MVP ไปนะครับก็ทีมผมนั่นแหละ นี่ครับ เสร็จแล้วนะฮะ เราสามารถที่จะ add เพื่อนได้นะครับผม แล้วมันก็จะมีEXP ให้เรามีเงินให้เรานะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ มีอันดับเพิ่มขึ้นนะครับผม ตามที่เห็นเมื่อกี้เลย ตัวเกมมันเป็นภาษาไทยนะครับทำให้เราค่อนข้างเล่นง่ายนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนมากนักนะครับ โอเค นี่เล่นเสร็จนะครับ มันก็จะมีภารกิจให้เรามากดรับนะฮะ ภารกิจ login เนี่ยผมยังไม่ได้รับเลย เดี๋ยวขอรับก่อนแล้วกัน จัดไป นี่ไอตัวนี้นี่หว่า โอ้ แล้วก็ของอะไรไม่รู้ครับ คือมันจะสามารถที่จะเอามาเพิ่มนะในส่วนของความสามารถตัวละครเราได้นะฮะ เดี๋ยวผมกดรับก่อนของพวกนี้ โอ้ แจกเยอะเหมือนกันนะ ปึ๊บ รับให้หมดเลย นี่เนี่ย โอ้ เพชร ได้เพชรมาเพียบเลยครับ เรียบร้อย นี่แน่ โอเค ต่อไป รับให้หมด นี่ รับให้หมดเลย โอ้ ตัวนี้ผมมีเพชร700แล้วอะ แล้วก็อันไหนอีก อ๋อ นี่ของขวัญตรงนี้ด้านบนครับ รับไป นี่ เรียบร้อย มีรับอีก เย่ เสร็จแล้ว นี่เห็นป่ะ มีให้รับเยอะเลยครับ คือตามระดับเลเวลก็มีนะเนี่ยให้รับเห็นป่ะ นี่ครับ รับเสร็จแล้วหมดแล้ว แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง เพชรนี่ถือว่าได้ไม่ยากอะเนี่ย กดรับ กดรับ ปึ๊บ เรียบร้อย ประมาณนี้ได้เพชรมา900กว่านะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยมันจะมีพวกเนี่ยของรางวัลนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำสำเร็จตามที่มันบอกมาเนี่ย อีก2ครั้งนะครับ ชนะ2ครั้งก็จะได้ของตามนี้เลยเห็นป่ะ มันจะมีเพชรมีนู่นมาแจกให้กับเรานะครับ ชิ้นส่วนของเชฟต่างๆนะครับ ทีนี้เรามาดูเมนูหน่อยนะครับ ก็จะมีในส่วนของ คอลเลกชันตรงนี้ คอลเลกชันเนี่ยนะ มันจะเป็นแบบคล้ายๆกับแบบว่า ของที่เราได้มาเห็นป่ะ เป็นวัตถุดิบพวกนี้นะ มันจะช่วยนะครับ เพิ่มความสามารถนะครับผมของตัวละครได้นะครับผม นี่กดเพิ่มเลเวลเห็นป่ะ มันจะช่วยเพิ่มความสามารถเป็นเลเวล2แล้วนะครับผม คือเราได้มาเนี่ย คอลเลกชันพวกนี้มันจะสามารถเอามาแบบทำให้เพิ่มความสามารถเห็นป่ะ บางอันมันจะมีแบบว่าเนี่ยใช้บล็อกการโจมตีนี่ครับ ใช้เพิ่มค่า fever ต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับ ต้องมีวัตถุดิบนะครับ ให้มัน ตามที่เห็นนะครับ แล้วก็เสียเงินในส่วนของการเพิ่มเลเวลนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาก็ระบบเพื่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้ามีเพื่อนก็ชวนเพื่อนมาได้ add เพื่อนได้นะครับ เนี่ยกดเพิ่มเพื่อนได้ปกตินะครับ ผมไม่ได้ยุ่งยากนะ แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าเรานะครับ มันก็จะมีบอกนะครับว่ากระเป๋าเรามีอะไรอยู่ในนี้บ้าง ประมาณนั้นนะครับ ก็ เข้ามาดูนะฮะ กดใช้ได้นะครับผม บางอันเห็นไหมใช้ได้นะครับ โอเค ต่อมานะครับเชฟ อันนี้ก็เป็นตัวละครนะครับที่เรามีอยู่นะฮะที่มันเป็น สว่างๆขึ้นมาเนี่ยนี่คือตัวละครที่เรามีอยู่นะตอนนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่เราไม่มีก็เราสามารถที่จะเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะฮะโดยที่จะใช้แบบว่าที่มันเป็นอะไรล่ะชิ้นส่วนนะครับผมสามารถมาสะสมไปเรื่อยๆ ความสามารถของตัวละครแต่ละตัวก็จะแตกต่างกันด้วยนะเห็นไหม มันจะมีบอกอยู่นะครับ บางตัวก็แบบ รายได้เพิ่มขึ้นนะครับต่อออเดอร์นะครับนี่ กดเลือกดูเห็นไหมฮะ ความสามารถไม่เหมือนกันเลยนะครับผมแล้วก็มันจะมีเป็น tier ด้วยนะครับ tier A นะครับก็ระดับสูงสุดนะ tier B tier C นะครับประมาณนี้ แล้วก็ส่วนทักษะเนี่ยยังไม่ปลดล็อกนะครับเลเวล8นะแล้วก็มีคลับด้วยนะครับผมอันนี้จะเห็นว่ามันเป็นถ้วยอะไรเห็นปะแบบเป็นหม้อนะฮะที่มันต้มอยู่นะครับ อันนี้ผมกดเปิดทันทีได้ มันก็จะมีของมาให้กับเรานี่ปึ๊บ เห็นไหมฮะ นี่ได้อะไรมาบ้างประมาณนี้กดเปิดอีกอันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บดูซิได้อะไร โอเคได้เงินมานะครับ แล้วก็ไอเร่ง speed สักอย่าง แล้วก็หม้ออีก2อันนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ต้องรอก่อนนะฮะ ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นพวกความสำเร็จนะครับ ก็มากดเข้ามารับได้นะครับ นี่ ได้เพชรอีกแล้ว รับเลยรับเลย ความสำเร็จนี่อันนี้ โอเคเรียบร้อยอ่ะ990แล้วอ่ะเพชรนะครับ แล้วก็มีซองจดหมายตรงนี้ กดรับให้หมดเลย นี่แน่เอาได้มาอีกแล้วเหรอ ผมได้ไปแล้วนี่หว่าไอ้ตัวนี้มีตัวอื่นด้วยนะ นี่ครับ โอ้ได้เยอะเลยฮะโอ้ของแจกเพียบเลยนะ ตัวละครส่วนใหญ่ที่ได้มานะครับ จะเป็นแบบเนี่ยเป็นรายวันเห็นไหมได้แบบ7วันอะไรพวกนี้นะแล้วก็ของอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับ ชิ้นส่วนโอ้เพชรอีก 3,600 โอ้ยังโหดอ่ะ เจ้าจอร์ดกิจกรรมแจกนะครับ นี่ยังไม่หมดปะเนี่ย อ๋อเปิดหมดแล้ว <laughs> อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับอ่ะได้อีกแล้ว กดรับไป โอ้โหดูดิเพชร 4,000 กว่านะครับ ตอนนี้ โอ้แจกเยอะแจกเยอะ แจกเยอะเลยอ่ะ ยังไม่หมดอีกเหรอกดรับตรงนี้ได้อีก โอ้โห เห็นป่ะ เราสามารถตกแต่งบ้านได้นะครับ อันนี้เป็นแบบ พื้นที่บ้านของเราอะเดี๋ยวนะ ผมลืมว่ามันตกแต่งตรงไหนวะ จำไม่ได้แล้วว่ามันตกแต่งตรงไหนนะฮะ อันนี้ก็เป็นร้านค้านะครับ กดเข้ามาดูได้มีของขาย เนี่ย เสี่ยงโชค เฮ้ย เรามีบัตรป่ะ อ๋อ ไม่มีฮะ เสี่ยงโชคไม่ได้นะครับ เนี่ย เขามาซื้อดูฮะ ประมาณนี้นะครับ มีเพชรแล้วเนี่ย ก็ซื้อได้แล้วนะครับ แล้วก็ นี่ไงตกแต่งให้แล้ว นี่ครับ เรามีอะไรบ้างตอนนี้ ของนะฮะ เราตกแต่งได้แล้วเนี่ย นี่เห็นไหม ประมาณนี้ครับ อันนี้ดีกว่า นี่ใช้กดใช้เลย นี่ครับ ต่อไปเป็นโต๊ะ โต๊ะเรามีโต๊ะนี้แล้ว กดใช้ครับผม ต่อไปนี่เป็น ซิงค์อะไรสักอย่าง ได้ป่ะทั้งสองอันป่ะวะ ซิงค์นี้โอเค โอเคจัดไปแล้วก็เตาไฟครับเตาไฟเรามีแบบอย่างนี้กับอย่างนี้ผมว่าอันนี้สวยกว่าเนอะ นะครับ ต่อไปก็เป็นหน้าต่างโอเคใช้หน้าต่างครับตู้เย็นมียัง ตู้เย็น นี่ต้องตู้เย็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็มีนะนี่ มันตู้เย็นตรงไหนวะเนี่ยอันเนี้ยเป็นชั้นวาง อันไหนดีวะ อันนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็สวยดีนะครับอ่ะอันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็ประตู ครับประตูเป็นแบบนี้ สวยสวย <laughs> ตกแต่งครับ นี่หรูหราหรูหรานิดนึง เอาล่ะต่อไปครับอันนี้ เฮ้ยบ้านเราเริ่มเป็นบ้านแล้วฮะตอนนี้มีของฮะ โอ้ยสีชมพูเลยนี่ต้องเอาอันนี้ดีกว่าสีชมพูมันเหมาะสำหรับผู้หญิงเนาะ โอเค แล้วก็ต่อมา พื้นครับพื้น พื้นนี่โอ้โห เข้าเลยว่ะพื้นเนี้ยใช้ได้โอเคสุดยอดตกแต่งเสร็จแล้วครับตกแต่งเสร็จแล้วก็สามารถที่จะมาดูภาพรวมได้นี่เห็นไหม มันจะมีภาพรวมนี่ฮะภาพรวมของบ้านเราตอนนี้สวยเช้งวับนะครับผม กดแสดงตัวละครตรงนี้นะครับประมาณนั้น เข้าท่าเข้าท่า นะครับผมแล้วก็มีอะไรเนี่ย รางวัลนี่รางวัลแบบว่าเข้ามารับได้อีกเพชรยังได้อีกนะเนี่ยยังไม่หมดนะเนี่ย รางวัลแบบประจำวันอะไรประมาณนี้นะครับล็อกอิน นะโอเคแล้วก็ด้าน ซ้ายของจอนะก็จะเป็นแบบของรางวัลที่ผมบอกไปแล้วเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นภารกิจต่างๆนะครับแล้วก็มีอันดับนะครับผมประมาณนี้แหละนะครับตัวเกมไม่ได้มีอะไรเยอะนะฮะแล้วก็ setting นะครับก็มาปรับได้พวกนี้นะครับพวกกราฟิกต่างๆ FPS นะครับปรับได้นะครับนี่ ปรับดูนะครับอยากปรับส่วนไหนก็ปรับได้เลยนะครับผมทีนี้ผมมีเพชรเยอะขนาดนี้ผมจะเอาไปทำอะไรบ้างวะเนี่ย ก็มาซื้อของตามนี้ครับร้านค้าเนี่ย ใช้เงินแบบว่าในเกมซื้อได้ด้วยนะซื้อพวกเชฟพวกนี้ แต่ว่าราคาเชฟแม่งแพงเหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะครับไอ้ตัวนี้แม่งต้องใช้ไอ้การ์ดอะไรเนี่ยแต่ผมมีแล้วนะฮะ น่าจะเป็นแบบรายวันนะครับที่ได้มา เนี่ยของเพียบเลยฮะมีขายอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับลองมาดูแล้วกันเนาะ อันนี้เสี่ยงโชคเนี่ยไม่ได้ใช้เพชรนะครับ อ่ะโอเคก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกมนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะฮะในส่วนของการเล่นให้ดูแบบคร่าวๆนะครับใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับไปโหลดมาเล่นกันได้เป็นเกมที่น่าเล่นน่าสนใจนะเล่นกับแฟนสนุกเล่นกับเพื่อนก็สนุกนะครับผม โอเคไปละคลิปนี้ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอ การแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับผม